เย้ ฟินฟินแลนด์สัปดาห์นี้นะฮะ มี MV มาฝากกันเพียบเลยครับ
เริ่มกันที่วันจันทร์ก่อนเลยแล้วกันนะผม 22 กันยายนนี้นะครับ premiere MV จากสองสาว Neko Jump อยากมีแฟนนะ
อยากมีแฟนนะ แต่ขอที่แขนยาวๆ แต่ขอที่แขนใหญ่ๆ ไว้คอยปกป้องฉัน
ต่อที่วันอังคารนะฮะ premiere MV ใหม่ล่าสุดจากฝ้ายแอมไฟนะครับผมแทบเป็นแทบตายนะฮะ ประกอบละครเรื่องชิงรักหักสวาทนะครับ รวมถึง live show สดๆที่นี่ด้วยครับ
และ 25 กันยายนนี้ผม premiere MV ครับ รวมถึง live show ด้วยครับ กับเพลงใหม่ของ 3 2 1 ชัยโย
ปิดท้ายที่วันศุกร์นะฮะ จะมา premiere MV ใหม่ล่าสุดจากวงคาราเมลนะครับ ตัดสินใจไม่ถูกนะนำแสดงโดยแพนครับ เอียงฮะ แล้วก็พลอยด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าควรจะอยู่หรือควรจะไป
โอ้โหเรียกได้ว่าสัปดาห์นี้เนี่ย premiere MV กับ live show นี่เพียบเลยครับน้องๆครับ
ถูกต้องนะฮะ ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ เราจะมีบัตรคอนเสิร์ตกามิกาเซ่แดนนามิตนะฮะ มาแจกกันทั้งหมด 30 ใบด้วยกันด้วยครับ
โอ้โห แล้วเห็นบอกว่ามี 5 คนนะครับ ที่จะได้ไป exclusive หลังเวทีกับศิลปินที่คุณชื่นชอบด้วยครับน้องๆครับ
เอานะฮะ ติดตามให้ดีกับรายการฟินฟินแลนด์
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง